เฮ้ยพี่โบ้มายุ่งอะไรไมรูม
เขาอยู่รูม โถ่เอ้ย
อ๋อเราไม่ไม่ได้พวกเราแถลง
อ๋อเขาอยู่รูมอ่ะ
น้องมาหลานมาด้วยก็ได้นะ
เฮ้ย เอาทีมผมขึ้นได้ปะ
ได้เลยครับ
เจ๊กเจ๊กครับ เจ๊กเจ๊กครับ ขึ้นมาด้วย
บันทึกเป็นหลักฐานไว้
อยู่รูมแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
กินกล้วยป่ะ
พี่แจกกล้วย ของใครอ่ะ ของกินได้ไหม
ไม่เคยครบร้อยเปอร์เซ็นต์
หมอมันให้หมอมันให้เอง
ประกันฟ้องมาไปฟ้องเอา
ต้องกวาดคอ ปิดเสียงโทรศัพท์
ครับกลับเรียนท่านสื่อมวลชนนะครับไปยังพี่น้องประชาชนนะครับผม นายปริญญาวเชิดขวัญสมาชิกวุฒิสภานะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ เช้านี้นะครับได้เข้าหารือกับทางกรุงเทพมหานครนะครับโดยมีท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครนะครับเข้าพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักเทศกิจนะครับซึ่งในส่วนของประเด็นเกี่ยวเรื่องแรงงานต่างด้าวที่พี่น้องประชาชนร้องเรียนเข้ามาในส่วนของการแย่งอาชีพแล้วก็แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายรวมถึงขอทานต่างด้าวในพื้นที่กทมนะครับโดยที่ผมได้รับเรื่องร้องเรียนมานะครับใน โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีการย่านการค้า ที่คับคั่งครับยกตัวอย่างเช่นย่าน โบเบ้ประตูน้ำหรือกระทั่งห้วยขวางนะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยครับเป็นเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจของคนไทย นะครับแต่ในพื้นที่พวกนี้ครับก็จะมีแรงงานต่างด้าวนะครับไปลักลอบขายของกันค้าขายหรือจะเปิดร้านเสริมสวยกันอยู่จำนวนมากประเด็นสำคัญที่เข้าไปในการหารือในครั้งนี้นะครับก็ทางกทมรับทราบปัญหาแล้วก็เร่งดำเนินการ แต่ในส่วนอำนาจของทางสำนักเทศกิจของกทมเองเนี่ยครับเขาไม่ได้เป็นพนักงาน จัดหางานโดยตรงเท่ากับว่าเขาต้องประสานกับกรมการจัดหางานเพื่อเข้าในการตรวจค้นหรือเข้าทำการจับกุมนะครับเพราะว่าอำนาจของเทศกิจเองหรือกับทางของกทมเนี่ยมีเพียงแค่อำนาจในส่วนของการเข้า จับในฐานะตามพรบความสะอาดเท่านั้นเองนะครับ จึงได้ประสานกับทางหน่วยงานของทางกทมว่าเดี๋ยวจะนำเรื่องนี้ครับประสานกับทางกระทรวงแรงงาน นะครับในการที่จะเข้าร่วมแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับในพื้นที่กทม แล้วก็ล่าสุดนะครับก็ทางกทมเองเนี่ยครับก็ ยืนยันแล้วครับว่าจะเร่งดำเนินการเพราะปัญหานี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับโดยที่จะมีการร่วมกันแบบบูรณาการนะครับในส่วนของทางกทมเองร่วมกับกรมการจัดหางานแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย เป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับเพราะมีอำนาจโดยตรงนะครับก็จะเริ่ม ทันทีนะครับในการเข้าตรวจค้นแล้วก็แก้ปัญหาตัวอย่างเช่นที่ตลาดบางบอนนะครับที่จะมีการดำเนินการเข้าไปจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ค้าขายของผิดกฎหมายนะครับหรือว่าจะเป็นการแย่งอาชีพคนไทยที่เป็นอาชีพสงวนเองด้วยก็ตามนะครับแล้วก็ในย่านบางขุนเทียนรวมถึงในย่านแหล่งท่องเที่ยวชั้นนำนะครับอย่างเช่นในย่านสุขุมวิททองหล่อเองก็ตาม โดยเฉพาะสำคัญนะครับที่เราทราบข้อมูลมาในส่วนของขอทานต่างด้าวซึ่งมีความผิดการค้ามนุษย์เลยนะครับเพราะว่าพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มาจากทั้งกลุ่มประเทศเพื่อนบ้านเราใกล้เคียงเองครับในทั้งจะเป็น โดยเฉพาะ กัมพูชาเวียดนามนะครับซึ่งตรงนี้ปัญหาตรงนี้จำนวนมากเลยครับในพื้นที่มากมายในกรุงเทพมหานครนะครับในฐานะสวนะครับสมาชิกวุฒิสภานะครับก็จะมีการประสานแล้วก็ติดตามให้หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อจะได้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัญหาแรงงานต่างด้าวเนี่ยพอมีการสะสมการจำนวนมากนะครับมันกลายเป็นกลุ่มแก๊งมาเฟียที่คนไทยเองก็ยังต้องกลัว และคิดว่าในพื้นที่กรุงเทพมหานครเองเนี่ยครับมีทั้งหมดห้าสิบเขต แต่มีการดูแลจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยอาจจะมีกำลังอย่างไม่เพียงพอคิดว่าคงจะต้องมีการประสานกับทางหน่วยงานทั้งกรมการจัดหางานแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติรวมถึงกทมเองเนี่ยครับเพื่อให้บูรณาการร่วมกันทั้งห้าสิบเขตนะครับจะได้รีบแก้ไขปัญหานี้ให้กับพี่น้องประชาชนรับรองครับว่า พี่น้องประชาชนในกทมหายห่วงได้เลยครับจะติดตามเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยเราให้มีสิทธิ์ใน การทำกินของตัวเองในพื้นที่ของตัวเองไม่ให้มีใครมาละเมิดสิทธิของพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างแน่นอนครับ ครับสื่อมวลชนมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมครับ พี่ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ โอเคครับงั้นขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม Reporter ทุกท่านนะคะ ก็เมื่อสักครู่นะคะเป็นการ แถลงเกี่ยวกับ การปราบปรามแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมายนะคะที่เข้ามา แย่งพื้นที่อาชีพคนไทยรวมทั้งขอทานนะคะ ซึ่งก็ในวันนี้นะคะ นายปริญญาวงษ์เชิดขวัญนะคะสมา สมาชิก วุฒิสภานะคะ พร้อมด้วยผู้ชำนาญการผู้ช่วยดำเนินงานนะคะ เข้าพร้อม เข้าพบ นครนายแสนยากรอุ่นมีศรีนะคะ และหัวหน้าสำนักเทศกิจกรุงเทพมหานครนะคะ พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ประชุมหารือเกี่ยวกับงาน ขออภัยค่ะ เกี่ยวกับปัญหาแรงงานต่างด้าว ผิดกฎหมายนะคะ ที่เข้ามาในแย่งอาชีพของคนไทยนะคะ พร้อมด้วยปัญหาขอขอทานต่างด้าวนะคะ ซึ่งนำสู่การค้ามนุษย์นะคะ โดยนายปริญญานะคะ ได้ขอความร่วมมือให้ทางกรุงเทพมหานครนะคะ ช่วยนำกำลังประสานตรวจสอบ ตามพื้นที่ค้าขายสำคัญ เช่น ย่านเยาวราชประตูน้ำบางบอนนะคะ บางขุนเทียน ห้วยขวางโบเบนะคะ เป็นซึ่งจากที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามานะคะ ปัญหาแรงงานอำนาจหน้าที่ไม่สามารถดำเนินการจับกุมได้เพราะไม่ใช่เจ้าพนักงานนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ใน ทางด้านนายของปริญญานะคะ ก็ได้รับเรื่องและก็จะดำเนินการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ถึงที่สุดค่ะ ค่ะขณะนี้ก็ขอทาง The Reporters ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ